แมวเมากัญชา
ผมนึกอ้วก
แมวสีส้มเมา
แมวสีส้มเมา
เคหล่อ
อันนี้เคเคหล่อที่เหลทอด
เทหล่อท่อเหลท่อ
แล้วแล้วใครก็จะตอบถูกแล้วแบบกูวาดคนแรก
ไม่เพื่อนรัก
ก็วาดไม่ได้อ่ะ
อันนี้ฮาเกิน
คนเก่งทั้งโลกแล้ว
คนเก๊กหน้าหล่อรักเพื่อน เพื่อนกูรัก มึงจอยตอบนะ
ยากไปเหรอวะ
จระเข้กลายเป็นกระต่ายเนี่ย
อ่าขอไม่เกินหกนะไม่เกินหกนะตะกี้เอ้ยตะกี้ทำไมมันไม่มีนี่วะ
อ่าอ่า
scoreboard พี่ไม่ได้เปิดนี่มาละมาเปิดแล้วนะไม่เกินหกนะ
อ่ะ
อ่า
ยากยากมาเลยวะ
ไม่เกินหกพอดีเป๊ะ เค เค หล่อเท่เลท่อว้าโคตรเท่ จบสิ้นมาเดี๋ยวเรามาดูคนอื่นวาดนะครับ แมวเมา แมวเมา เมาไงวะ ดูดูผมวาดแมวนะทุกคน ตอนนี้ผมต้องวาดแมวเมาก่อน แมว ผมว่าจบศิลปะเกรดสี่นะครับทุกคนไม่อยากจะโม้ สวยมากอันนี้วาดสวยมาก มีโต๊ะด้วยมีโต๊ะด้วยมีโต๊ะด้วยเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ เออ มีขวดด้วย เออโคตรเนียนโคตรเนียนเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
กูอยากรู้มากเลยว่าใครคิดประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ย
โอ้โห เหนียวมึน อันนี้คำซ้ำดิ น่าจะแมวเมา
คือตกลงคือทุกคนเนี่ยคือตอบหกวันหกอันหมดเลยพี่หรือหรือไม่
เราน่าจะเจอคำซ้ำปะ
น่าจะหกพยางค์หมดเลยปะห้าถึงหกแบบประมาณไม่เกินหกพยางค์อ่ะ
น่าจะ เออแค่ไม่เกินหกอาจจะไม่ถึงหกก็ได้มั้ง
จิงโจ้ชกมวย
เด็กงอแงขอเงินแม่
ไม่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 
ขอโทษ
จิงโจ้ ที่จิงโจ้ว่าไงวะ จิงโจ้ว่าไงทุกคน อ่า จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้ เดี๋ยวนะหมัดมันต้องสองข้างมันต้องแบบว่า ไกลๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะแบบไม่ชกเลยชกมันต้องแบบยื่นไปข้างหน้านิดนึง โอเคเอานี้เอานี้ยื่น อ่าเดี๋ยวมันจะไม่ดูมันจะดูไม่เหมือนชก เออ แล้วก็เอา นี่โอ้โหยังเหมือน ใส่ใส่ตาให้จิงโจ้หน่อยนึง โอ้โหยังเหมือน ยังเหมือนจิงโจ้ชกมวยอ๋อยังเหมือน นวมสั่นนวมสั่น อืมอันนี้ยังเหมือนนะ ถึงตาคุณอธิบายภาพนี้ ขออีกแล้ว นี่อะไรเนี่ย แม่เด็กอะไรอ่ะ ขอ ตัง แม่ครับ ขอเงิน หน่อยจี ใช่เหรอวะ ไอ้อันนี้น่าจะใช่แม่ครับขอเงินหน่อยสิ กระต่ายแย่งขนมเด็ก <laughs> กระต่ายแย่งขนมเด็ก
กูอยากรู้คนพิมพ์ประโยคนี้ว่าใครวะ สรรหาชิเป๋ง
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เดี๋ยวรอดูตอนเฉลยกระต่ายแย่งขนมเด็กด้วยเหรอ เออเหมือนอยู่เหมือนอยู่ อันนี้อะไรเนี่ย ตุ่นเหรอ ตุ่น ขุดดินในโรงงาน เหรอ ตุ่นขุดดินในโรงงานปะวะ ตุ่นขุดดินในโรงงานน่าจะใช่อ่ะ
เอาละถึงเวลา
มา
มา
แสดงงานศิลป์
ได้เวลาแล้วครับ
ใครที่ทำลายงานอาร์ตผมผมโกรธนะ อาร์ตทุกอันผมบอกผม
อ๋อ
จอยว่าจอยเจยคนวาดประหลาดประหลาดอีกแล้ววะเปลี่ยนการเรียงลำดับได้ไหมวะปวดตับมากเลย
แมวเมากัญชา
เยี่ยม
อ๋อผมเพิ่งว่าของพี่อาร์เมื่อกี้เอง
อ๋อเหรออันนี้คือแมวเมากัญชาเหรอ
เหมียว เหมียวมึน
แล้วไหนกัญชาวพี่ผมนึกอ้วก
แมวสีส้มเมา
อ้าวไอ้เหี้ยเคกู แมวสีส้มเมา
โอ้ยสัตว์ ศิลปะแบบ
แมวเมากำลังล้มเมียว
แมวเมากำลังรอเหมียว
แมวแมวกำลังร้องเหมียว
อ๋อ
เหมียว
เออเรียบร้อย
แมวสีเทาเมา
แมวสีเทาเมา
ประเด็นคือผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะหกพยางค์ยังไงเว้ย
ไม่ ไม่มันก็ไม่ต้องหกพยางค์ก็ได้ดิ
พี่ยังลืมเปิดไมค์พี่พี่ยังลืมเปิดไมค์
มันไม่จำเป็นต้องหกพยางค์มันแค่แบบไม่เกินหกไง
เออ
พอ
กำลัง
มันมีคนเอาแมวเหมือนกันอะ
ถ้าเกิดเกินเนี่ยมันเยอะเกิน
กระต่ายตำโมจิคืออะไรวะ
กระต่ายตำโมจิ
โอ้โหโคตรยาก
ไม่รู้เฮียกูอยู่ในกูคิดถึงกระต่ายตำบนไอ้นี่มา
ขนมญี่ปุ่น
ไอ้ดวงจันทร์อะ
ขนมญี่ปุ่นกระต่ายแย่งขนม
กระต่ายแย่ง
มันแยกยังไงวะ
ก็มันเอาขนมออกมา
เอามา
แล้วเนี่ยดูแล้วดูแบบเนี่ยแล้วพี่ก็มาดูกระต่ายแย่ง
กระต่ายแย่ง
อ่ะเออ
ขนมเนี่ย
ขนมเด็ก
เออใกล้พี่ใกล้นะ
เฮ้ยจะบอกเลยนะว่าจอยทายถูกมันมันวาดน่ารัก
ได้อยู่
เฮ้ย
มากเลยดูดิ
เอ้ยน่ารัก
ไอเคนี่มึงเหมือนแบ่งขนมให้เด็กไอ้เหี้ย
เออเอเควาดดีว่ะ
เอ
เป๊ะเลย
เออ
้
เป๊ะ
ไง
ยสุด
เลย
ไง
ยอด
โอ้ยโคตรตรง
ไง เออเคเค
ทำไมกระต่าย
เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย
ว่ะเคเคว่ะ
มัน
เฮ้ย
มันผิดที่ไอ้กระต่ายขนมญี่ปุ่นนั่นแหละ
และกระ และกระต่ายตำโมจิ
พี่เชื่อป่ะถ้าเป็นผมนะผมคงตอบว่ากระต่ายแบ่งขนมให้เด็กอะ
เด็กมันร้องไห้อยู่
ไม่ก็เหมือนอะเด็กร้องไห้ก็เลยปลอบให้ไง
อ๋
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 จิตใจพวกนี้มันเลวทราม
อ
อ
อะ
เคเคเป็นคนดี
เอ้า
ตัวตุ่นอานี่ไง
โอ้โห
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 ว่ะ
เฮ้ย
เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะ
โอ้ ตัวตุ่นขุดดินว่ะ
เฮ้ยเกือบเกือบถูกเกือบถูก
อ่าตัวตุ่นขุดดินเรียบร้อยเนี่ยพี่ก็ว่าเลยตัวตุ่นขุดดิน
เออพี่ตอนแรกผมนึกว่ากุ้งพี่รู้ว่า
เฮ้ย พี่อางวาดโคตรสวย
เฮ้ยสวยว่ะ สวยว่ะ
ทำไมพวกพี่ว่าสวยจังอ่ะ
ตัวตุ่นดำดิน
ว้า
โคตรโคตร
คุณคุณ
<laughs> แล้วดูกูตอบ
ตัวตุ่นขุดดิน
คุณดินในโรงงาน
มึงมาโรงงานมาจากไหนวะ
ไม่ก็จะมีไอ้นี่ทำไมเนี่ยไอ้พวกแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ย
พร็อพพร็อพ พร็อพพร็
พรอ
โรงงาน
อพพร็
ปพรอป
มันมาจากไหนวะ
อพพร็อพ
เวเวลาเวลามันเหลือเยอะเวลามันเหลือเยอะ
จินตนาการกว้างไกล
เอเค
อันนี้
อ๋
หล่อ
เคเคหล่อเท่เลย
เท่หล่อ
อ
ทอด
ท่อเหล่
ผมรับประกัน
แล้ว
ท่อ
ว่าเพี้ยน
แล้วใครก็จะตอบถูกแล้วแบบกูวาดคนแรก
ไม่เพื่อนรัก
ก็วาดไม่ได้อ่ะ
อันนี้ฮาเกิน
คนเก่งต้อง
คนเก๊กหน้าหล่อรักเพื่อน
รัก
เพื่อนกูรัก ดูจอยตอบนะใจเก๊
ไทเกเลย
อยากมีเรื่องว่ะ
อยากมีเรื่อง
ใจเกเร
แล้ว
ใจเลย
ว่ะ
ใจ
ใจเก๋าอ่ะใจมันห้าว
เกเร ใจหัก
ใจมันห้าวเข้ามาดิครับ
มันมามันมาเวนี้ได้ไงวะเนี่ย
เนี่ยมันไปอย่างนี้ได้ยังไงวะ
อะไร
ไอ้เหี้ยอย่าง
เนี่ย
มาเวนี้ยังไง
ฮะ
อะไรวะ
วะ
อย่างฮะ
พี่พี่พี่ผมงงภาพพี่อ่างมากพี่ไอ้ไม้เพื่อนรักแล้วไอ้ข้างๆพี่มันคืออะไรที่เหมือนจานพิซซ่าเนี่ยมันคืออะไรพี่
อะไรวะ ท่อท่อไง
มัน มีถนนไงมึงไม่เห็นเส้นถนนข้างหลังเหรอ
อ๋อเหล่ท่อ
เหล่ท่อ
เออ
ยากไปเหรอวะ
ยากสิชิบหาย
ยากยาก
เคเคหล่อเท่เหล่ท่อ
เชี่ยกูกลายเป็นใจเกเรแล้วเนี่ย
ไม่คือตอนแรกกูจะวาดตรงตามึงเป็นตัว เค สองตัวเว้ยกูก็มันมี เค เค อยู่นี่หว่าแม่งจะใบ้เยอะเกินไม่ได้ วาดยากมากเลยนะ
อืม โอ้เออ
เด็กขอตังค์แม่แต่ไม่อันนี้ยาว
ขอตังค์แม่แต่แม่ไม่พยางค์นะแง
อ๋อนี่ อ่ะผมได้
แง แง
เด็กงอแงขอเงินแม่
พี่ก็ความ
พี่มันไม่ให้พี่พี่อ้ำมันเขาว่าไม่ให้ด้วย
<laughs> โหยได้อยู่ได้อยู่
ขออีกละ
แม่ครับของเงินเลย
แม่ครับขอเงินหน่อยสิ
มาทางนี้ได้ยังไงเนี่ยกูอยากรู้
ทำไมอย่างมันวาดตลกจังเลยวะ
จิงโจ้ฉกหมูฉก
จิงโจ้ฉกหมูถก
ชกมวย
เฮ้ยพี่จอยวาดได้อยู่
เอ้ยมีนวมว่ะมีนวมว่ะจิงโจ้
นี่ไง
เออ
ชกมวยเออ
เอ
แล้วก็
เออ
เนี่ย
เปลี่ยนเป็นถูกเปลี่ยน
อ
เออถูกด้วยถูกด้วย
เป็นถูก
เป็นเป็นถูกเฉย
โอเควาดสวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห จิงโจ้ชกกระสอบทรายเนี่ยกูก็งง
ชอบกระสอบทราย
จบแล้ว
เลยว่าไอ้อะไรวะกระสอบทรายมายังไงกูก็ว่าจิงโจ้ต่อยกระสอบทราย
วาดชก เฮ้ย
พี่อ่านแม่งเป็นพี่ด้อมตลอดเลยพี่
พี่อังวาดโคตรเถื่อน
ไดโนเสาร์
พี่อังแบบแรงชกเยอะ
เรียบร้อยไดโนเสาร์
ไอ้เหี้ย
ไดโนเสาร์
แกไม่เห็น
ก็
กระเป๋า
กระเป๋า
ว่า
หน้า
เป็น
เลยนะ
ท้อง
ไดโนเสาร์ต่อยเสา
ไดโนเสาร์
มันมีกระเป๋าหน้าท้องเดียว
ผมขอโทษ ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ต่อยเสาเฉย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ต่อยเสา
แมวเมาอ๋อนี่มีแมวเมาอยู่
อ๋อ
ไม่กินเหล้าเฉย
แมวขี้เมา ชน
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
แก้วเฮ้ยสวยเชียว
เอาว่ะเอาว่ะ
เรื่องนี้โคตรเท่
แมวสี
แมวสี
แมวสีส้ม
ส้ม
ส้ม
เมา
ไอ้นี่
อ๋อกูรู้แล้วไปยังไงอ่ากูว่าแล้ว
อ่าเรียบร้อยแมว
มอง
ว่าแล้ว
มองอะไรอะ
แมวสีส้ม
โดเรมอนพี่โดเรมอนมันสีส้มที่ไหนพี่อาร์ม
โดเรมอนเมาเบียร์
เดี๋ยว
โดเรมอนเมาเบียร์
แล้วแมวบ้าน เดี๋ยวกูถามหน่อยไหมแมวบ้านมึงมีกระเป๋าหน้าท้องเหรอ
เออ
แมวไงพี่โดเรมอนคือแมวไง
แล้วมึงทำไมมึงไม่วาดแมวมึงวาดโดเรมอนสีส้มมาทำไมมันมีโดเรมอนสีส้มอยู่ตอนย้อน
เหี้ย
โดเรมี่ไงโดเรมี่ไง
อดีตไง
เออมีอยู่ตอนตอนตอนแรกเลย
โดเรมี่เป็นเหลืองพี่
อ๋อ
ไม่โดเรมอนสีส้มมันตอนย้อนอดีตมันมีอยู่เว้ยตอน
มี
อ๋อใช่เห
นี้มันมี
อ๋
มี
รอ
อยู่อยู่เออ
อ
โอ้พี่โทษทีอายุผมมันยังเด็กอยู่ไงไม่รู้
เอ้
โอ้
ถุย
ยมันมัน
โห
เฮ้ยจะที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยศูนย์คะแนน
ไอ้คนที่สองว่ะ
เฮ้ยได้สอง
โหจบแล้ว
สองแต้มคือได้ที่หนึ่งเลยเหรอเนี่ย
ผมโบ
Bring it, bring it back, back. Bring it back, back. Bring it, bring it back, back. Bring it, bring it back, back.